มีคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าถ้า AI สามารถทำงานได้ขนาดนี้ในทุกวันนี้แล้วเนี่ย เรายังจำเป็นต้องมี Photoshop อยู่ไหม เอาจริงตอนนี้พูดยากมากครับ แต่ผมได้ลองAI ไม่ว่าจะเป็น AI ที่ทำภาพหรือว่า AI ที่อยู่ใน Photoshop เลยก็เหมือนกัน AI สามารถทำงานได้ดีขึ้นเยอะมากๆครับ ดีขึ้นเยอะมากๆจริงก็คือช่วยประหยัดเวลาแหละ พูดกันตรงๆแล้วนะ ถามว่าถ้าเรามี AI แล้วเรายังต้องใช้ Photoshop อยู่ไหมคำตอบของผมคือยังต้องครับ โดยเฉพาะเด็กที่เรียน production เนี่ยยังไงก็ต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้กำกับคุณคือถ้าคุณต้องทำหนังทำโฆษณาทำอะไรก็ตามแต่ผู้กำกับเป็น DP เป็นตากล้องตัดต่อเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ย art di คุณควรจะต้องฝึก Photoshop เพราะจะต้องเข้าใจเรื่องของระบบ layer นะครับ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับ AI แล้วการทำ Photoshop ของคนก็น่าจะช้ากว่าแหละ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราสามารถคุม AI ได้คุมที่นี่คือหมายถึงว่าเราใช้เขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็ใช้เขาแล้วก็ผสมกับงานเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมากๆแหละครับ เพราะงั้น ผมเองก็คงจะยืนยันเหมือนเดิมว่าต่อให้มี AI มาเนี่ยเราก็ยังอยากให้ทุกคนฝึก Photoshop อยู่นะ เพราะมันมีความสำคัญมากกับโปรแกรมทุกโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมตัดต่อ หรือเป็นโปรแกรมที่ทำภาพอย่าง Lightroom หรือ Photoshop เองอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปใช้โปรแกรมอื่นที่คล้ายๆ Photoshop แต่ไม่ได้ชื่อ Photoshop อะไรเงี้ยมันก็ยังใช้ระบบ Layer ซึ่ง based on สิ่งที่ Photoshop คิดอยู่ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่อยากให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็น graphic design คุณจะเป็นอะไรหรือคุณจะเป็น แม่บ้านอะไรเงี้ย ถ้าสมมติคุณอยากทำภาพ อยากตัดต่อภาพแล้วใช้ AI เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำเป็นเหมือนกันก็คือการเข้าใจและใช้งานระบบ layer ใน Photoshop นั่นเองนะครับ นั่นน่าจะเป็นคำตอบของผมสำหรับคำถามนี้นั่นแหละครับ ใช่ไหม แต่ไม่เคยใช้ AI นี่ใช่ป่ะทำมืออย่างเดียว เพราะอะไรเพราะใช้ AI ไม่เป็น <laughs> คงเป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับ Photoshop นั่นแหละครับ เรื่องพวกนั้น งั้นถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็ ผม JinnDHR ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าๆนะครับ ถ้าผมไม่โดน AI แย่งงานไปก่อน